สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุกัญญาสติภานะคะ หรือว่าคุณครูตาสอนในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมีกิจกรรม 5 กิจกรรมนะคะ ที่เราจะทำกันนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูในกิจกรรมที่ 1 หรือว่าใบงานวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ครั้งที่ 1 เนาะ ทีนี้ลองมาดูในใบงานให้โจทย์เรามาว่าให้เพื่อนๆเติมตัวเลข 1 2 3 4 5 และ 6 ตามลำดับเหตุการณ์ ลงในช่องเนี่ยวงกลมรูปวงกลมนะคะ โดยมีเรื่องว่าเรื่องสิงโตกับหนูนี่ อันนี้อาจจะเป็นนิทานเนาะ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยอ่านเคยฟังมาเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ นี่เจ้าสิงโต สิงโต ตรงนี้เป็นหนูนะคะ มาดูซิสองคนนี้เขามีเรื่องราวอะไรที่สัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกันหรือว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง สิงโตนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ มีหนูตัวหนึ่งไต่ขึ้นบนตัวมัน สิงโตรู้สึกโกรธ ตะครุบหนูเอาไว้ หนูจึงร้องวิงวอนขอชีวิตและกล่าวว่า ถ้าท่านปล่อยข้า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน เมื่อท่านมีเรื่องเดือดร้อน โปรดส่งเสียงคำราม ข้าจะรีบมาช่วยท่านทันทีอันนี้เจ้าหนูพูดกับสิงโตนะคะ สิงโตหัวเราะ เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะมาช่วยอะไรข้าได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไปนะคะ สิงโตก็ได้ปล่อยหนูไปเนาะ ต่อมาไม่นาน สิงโตเข้าไปติดตาข่ายของนายพราน ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ได้แต่ร้องก้องไปทั้งป่า หนูตัวนั้นได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งมาเอาฟันแทะเชือกจนขาด ช่วยสิงโตหลุดจากตาข่ายของนายพราน หนูพูดว่าแต่เดิมท่านหัวเราะเยาะข้าว่าตัวเล็กเพียงเท่านี้จะช่วยท่านได้อย่างไร บัดนี้ข้าได้ตอบแทนบุญคุณของท่านแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องราวของสิงโตแล้วก็กับหนูนะคะ ทีนี้โจทย์บอกว่าให้เพื่อนๆเติมตัวเลข 1 2 3 4 5 และ 6 ตามลำดับเหตุการณ์นี่ตามลำดับเหตุการณ์ นักเรียนลองมาดูซิอันนี้เป็นลำดับเหตุการณ์ที่เขาให้เรามานะคะ มีอยู่ 6 ลำดับเนาะว่าอะไรเกิดก่อนหรืออะไรเกิดหลังนะคะ ข้อความแรกโจทย์บอกว่านี่หนูแทะตาข่ายขาดจะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่เนาะ สิงโตติดตาข่ายนี่ หนูต่อรองกับสิงโต สิงโตปล่อยหนูไป นี่ สิงโตตะครุบหนู สิงโตเดินเข้าหาตาข่ายทีนี้เราลองมาเรียงลำดับซิว่า 6 ข้อความนี้หรือว่า 6 ลำดับเนี่ย อันไหนที่เป็นลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ จากเนื้อเรื่องที่คุณครูอ่านให้นักเรียนฟังเมื่อกี้เนาะ เราลองมาดูซิ ลองหาลำดับที่ 1 ซิ อะไรจะเป็นลำดับที่ 1 อะไรเป็นลำดับที่ 1 คะ ลำดับที่ 1 ก็คือ สิงโตตะครุบหนูใช่ไหม สิงโตตะครุบหนูนะคะ ดูจากตรงไหนคะ นี่ สิงโตตะครุบหนูเอาไว้ นี่ เราก็เขียนไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นลำดับที่ 1 เนาะ สิงโตตะครุบหนูเอาไว้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ เป็นลำดับแรกเนาะ ต่อไปหนูต่อรองกับสิงโตใช่ไหมคะ นี่ไง ต่อรอง ต่อรองตรงไหนนี่ ถ้าท่านปล่อยข้า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน อันนี้เป็นการต่อรองหนูต่อรองกับสิงโตนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นลำดับที่ 2 เนาะ นี่นะคะ ต่อไปลำดับที่ 3 เป็นอะไรเอ่ย นี่ลำดับที่ 3 ต้องเป็นนี่ค่ะ สิงโตหัวเราะเสร็จแล้วก็ปล่อยหนูไป นี่ไงคะ สิงโตปล่อยหนูไปเป็นลำดับที่ 3 นักเรียนก็เติมลงไปในช่องวงกลมตรงนี้เลย ลำดับที่ 3 นะคะ ต่อไปสิงโตเขาไปทำอะไร ต่อมาไม่นานสิงโตเข้าไปติดตาข่ายของนายพราน นี่ไง ลำดับที่ 4 สิงโตเข้าไปติดตาข่ายของนายพราน นี่ สิงโตเดินเข้าหาตาข่ายเป็นลำดับที่ 4 ใช่ไหมคะ ต่อไปสิงโตติดตาข่ายใช่ไหมคะ ก็เป็นลำดับที่ 5 เนาะ นี่เดินเข้าหาแล้วก็ไปติดตาข่ายของนายพรานใช่ไหมคะ ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด หนูได้ยินเสียง หนูจึงมาทำไมคะ นี่ไงคะ หนูได้ยินเสียงก็ช่วยแทะเชือกจนขาดใช่ไหมคะ เนี่ยแทะเชือกหรือว่าตาข่ายนั่นแหละจนขาดเลย นี่ หนูตัวนั้นได้ยินเสียง จึงรีบวิ่งมาเอาฟันแทะเชือกจนขาด สิงโตก็เลยหลุดจากตาข่ายใช่ไหมคะ ฉะนั้นนี่ อันนี้ก็เป็นลำดับที่ 6 เนาะ คือหนูแทะตาข่ายขาดนะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ลำดับที่ 1 ถึง 6 เนาะ จากใบงานอันที่1นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ใบงานอันที่2บ้าง กิจกรรมอันที่2โจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย ให้เพื่อนเพื่อนเปรียบเทียบเก้าอี้กับม้านั่งยาว นี่เก้าอี้นะคะ ส่วนนี้ก็ม้านั่งยาวเนาะ ทีนี้โจทย์บอกว่าอย่างไร ให้เปรียบเทียบเสร็จแล้วระบายสีบ้านเป็นสีเขียวในสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน มีเหมือนกันให้ระบายสีเขียว แล้วก็ให้ระบายสีแดงในสิ่งที่ทั้งคู่มีไม่เหมือนกันนะคะ สีเขียวเหมือนกัน สีแดงไม่เหมือนกันเนาะ เรารู้แล้วว่าโจทย์ให้ทำอะไรค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อความที่1บอกว่านั่งได้ นั่งได้เหมือนกันไหมนะ ลองคิดดูสิว่านั่งได้เหมือนกันไหม นั่งได้ นั่งได้นะคะ นี่นั่งได้เหมือนกันไหม ข้อความที่2นอนได้ไหม ข้อความที่3มี4ขา ข้อความที่4รูปร่างเหมือนกันไหม รูปร่างลองคิดดูสิคะ ข้อความสุดท้ายข้อความที่5คือขนาด ทั้ง5ข้อความนี้เราลองมาดูซิว่าอะไรที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน นั่งได้ไหมคะ นั่งได้เนาะ เก้าอี้ก็นั่งได้ ม้านั่งก็นั่งได้ ฉะนั้นเราระบายสีเขียวใช่ไหมคะ นั่งได้ให้นักเรียนระบายรูปบ้านนี้เป็นสีเขียว นี่ โอเค นักเรียนระบายสวยๆนะ อย่าให้ออกนอกเส้นเหมือนของครูนะคะ สีเขียว เสร็จแล้วต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันเนาะ ให้ระบายสีเขียว โจทย์บอกมา นอนได้ นอนได้ไหมคะ นอนไม่ได้ ม้านั่งยาวก็อาจจะเอนตัวลงได้นิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่สามารถนอนได้ ไม่ใช่เตียงนอนใช่ไหมคะ เก้าอี้ยิ่งนอนไม่ได้เลย ฉะนั้นมีไม่เหมือนกันก็ให้ระบายเป็นสีแดง ถูกไหม ไม่เหมือนกันให้ระบายเป็นสีแดง นักเรียนระบายสวยๆนะคะ อันนี้ครูใช้ในโปรแกรมเนาะ มันเลยระบายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต่อไปมีสี่ขาเหมือนกันไหม ลองนับขาดูสิ มีเหมือนกันไหมคะ 1 2 3 4 มานั่งมีสี่ขาแล้วเก้าอี้มีสี่ไหม 1 2 3 4 สี่ขาเหมือนกันเลย ฉะนั้นทั้งคู่มีเหมือนกันให้ระบายเป็นสีเขียวนะคะ ทั้งคู่มีเหมือนกันให้ระบายเป็นสีเขียว มีสีขาเหมือนกัน ต่อไปรูปร่าง เอ๊ะ มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่ ม้านั่งยาวใหญ่กว่าเก้าอี้เล็กกว่าเนาะ ฉะนั้นไม่เหมือนกัน นักเรียนก็ระบายสีแดงไปนะคะ ไม่เหมือนกันให้ระบายสีแดง ไม่เหมือนกันระบายสีแดงต่อไปขนาดก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะรูปร่างไม่เหมือนขนาดก็ไม่เหมือนเนาะก็ระบายสีแดงนะคะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทั้งคู่มีไม่เหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้เรามาสรุปนะคะ สิ่งที่เก้าอี้แล้วก็ม้านั่งยาวมีเหมือนกันนะคะ ก็คือ1เลยนั่งได้ สามารถนั่งได้เหมือนกันเนาะ 2ก็คือมี4ขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันก็คือมีไม่เหมือนกันขออภัยค่ะ สิ่งที่ทั้งคู่มีไม่เหมือนกันก็คือ นอนได้ไม่สามารถนอนได้เนาะ รูปร่างก็ไม่เหมือน ขนาดก็ไม่เหมือนนะคะ ตรงนี้น่าจะไม่มีใครสงสัยอะไรเนาะ ต่อไปไปในกิจกรรมที่3เลย เมื่อกี้ผ่านมาแล้ว2กิจกรรมนะคะ สิงโตกับหนู แล้วก็ เก้าอี้กับม้านั่งยาวนะคะทีนี้ใบงานที่3ทำอะไรเอ่ย ให้เพื่อนๆเติมตัวเลข1ถึง6เหมือนกันเลย ให้เรียงลำดับเหตุการณ์เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนเจ้าหนูกับสิงโตเลย แต่อันนี้เป็นการฉลองวันเกิด อันนี้ทุกคนไม่น่าจะพลาดการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยจัดงานวันเกิดกันมาแล้วเนาะ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าอันไหนจะเป็นลำดับที่1 2 3 4 5 6 เรียงกันไปเนาะ มาดูข้อความแรกเลยเป็นเปิดกล่องเค้กเปิดก่อนไหมหรืออย่างไร เปิดกล่องเค้ก ข้อความที่2 เป่าเทียน 3 ปักเทียน 4 นำเทียนออก 5 จุดเทียน 6 ตักเค้กรับประทาน มีใครตักเลยไหมโดยที่ไม่เปิดกล่อง ไม่มีเนาะทีนี้เราลองมาเรียงลำดับกันดูนะคะ ว่าอันไหนก่อนนะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเปิดกล่องเค้กก่อนเนาะเป็นลำดับที่1นะคะ ก็เขียน1ลงไป เปิดกล่องเค้ก ลำดับที่2 ปักเทียนไหมคะ ปักเทียนนะคะ ปักเทียนเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ เป่าเลยไหม ไม่เนาะ ต้องจุดเทียนก่อน จุดเทียนเป็นลำดับที่3 จุดเสร็จแล้วทำอะไรคะ เป่าเทียนเป็นลำดับที่4เสร็จแล้วรับประทานเลยได้ไหม ยังไม่ได้ ต้องนำเทียนออกก่อนนะคะเป่าเสร็จก็นำเทียนออกจากเค้กก่อนนะคะ แล้วก็ลำดับที่6สุดท้ายก็ตักเค้กรับประทานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลำดับเหตุการณ์ของการฉลองวันเกิดเนาะ ต่อไปกิจกรรมที่4นะคะ หรือใบงานที่4นั่นเองเนาะ กิจกรรมที่4นะคะ กิจกรรมที่ 4 บอกว่าให้เราช่วยผึ้งน้อยกลับรัง นี่ให้เราช่วยผึ้งน้อยกลับรังนะคะ ลากเส้นพาผึ้งน้อยกลับสู่รัง อันนี้เป็นรังผึ้ง อันนี้เป็นเจ้าผึ้งน้อยนะคะ โจทย์บอกว่าเส้นทางกลับรัง มีกี่เส้นทาง เราลองมาหาดูซิว่าเส้นทางที่จะพาเจ้าผึ้งออกไปหารังเนี่ยมันมีอยู่กี่เส้นทางนะคะ มาดูซิเส้นทางสามารถออกจากตรงไหนได้บ้างเนาะ นี่ทางออกใช่ไหมคะ เราก็ลากเส้นมาเลย ขออภัยค่ะ เดี๋ยวขยายนิดนึง เดี๋ยวกลัวนักเรียนไม่เห็น โอเค น่าจะเห็นชัดเจนแล้วเนาะ มาเลย ออกมาเลย เส้นนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ มาเลย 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 เจอทางออกแล้ว เห็นไหม ผึ้งน้อยกลับไปที่รังได้แล้ว ลองดูต่อไปซิว่ามีอีกเส้นทางอื่นไหม ที่นอกเหนือจากเส้นทางนี้ อันนี้เส้นทางที่1แล้วเนาะ ต่อไปทางออกเราก็ออกทางเดิมนี่แหละ ลองมาฝั่งนี้ดูบ้าง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ออกได้ไหมนะ ออกได้เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ นี่ แสดงว่านอกนั้นก็ไม่สามารถออกได้แล้วเนาะ เป็นทางตันแล้ว เส้นทางที่สามารถพาผึ้งน้อยกลับไปที่รังมีอยู่ทั้งหมด2เส้นทางนั่นเองค่ะ คำตอบคือ2เส้นทางเนาะ 2เส้นทาง เราเลือกสีม่วงบ้างดีกว่า 2เส้นทางนักเรียนก็เขียนเลข2ลงไปเลย ตรงนี้ โอ้ ขนาดใหญ่เกิน โอเค มีอยู่2เส้นทางนะคะ อันนี้น่าจะสนุกด้วยเนาะ สนุกสนุกเหมือนเราได้เล่นเกมเลย แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ได้คิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ ต่อไปใบงานสุดท้าย สุดท้าย อันนี้ให้หาเส้นทางเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นทางการกลับบ้าน นี่ เส้นทางการกลับบ้านนะคะ ให้นักเรียน มีรถ อันนี้ให้รถมาเนาะ นี่ มีรถ1คัน แล้วก็บ้าน1หลังนะคะ มีบ่อน้ำด้วยตรงนี้ ตกไปนี่ไม่ถึงบ้านเลยเนาะ มาดูซิโจทย์บอกว่าอะไร ช่วยหาเส้นทาง ช่วยหาเส้นทางให้คุณพ่อขับรถกลับบ้าน อ๋อ คุณพ่อขับรถกลับบ้าน ให้ได้จำนวนเส้นทางที่มากที่สุด โดยใช้ดินสอสีต่างกันลากเส้นแต่ละเส้น ลองมาดูซิว่ามันมีกี่เส้นทางนะคะ นี่ เส้นทางกลับบ้านของนักเรียนมีกี่เส้นทาง นักเรียนต่อไปมีกี่เส้นทาง และเส้นทางสีใด เป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด ถามว่ามีกี่เส้นทาง แล้วก็เส้นทางใดเป็นเส้นทางที่สุด แล้วเกิดนักเรียนจะต้องเลือก นักเรียนจะเลือกเส้นทางใดในการกลับบ้าน เพราะอะไร อ๋อ อันนี้มี4คำถามเลย เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องไปหาเส้นทางก่อนเนาะ เขาบอกว่าให้ใช้ปากกาสีต่างกันใช่ไหมคะ ลากเส้น ลองมาดูซิ ลองดูก่อน ไปตรงนี้ก่อนได้ไหม ลองดูนะคะ ถ้าไม่ได้ค่อยกลับมาใหม่ ตรงนี้ เข้าวงเวียน ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้เป็นเส้นที่1นะคะ เส้นที่1เนาะ สีม่วง ไปได้ ต่อไปมีเส้นไหนอีกคะ เอาสี เหลืองเนาะ ลองดู อันนี้ก็จุดเริ่มเหมือนกัน ออกจากตรงนี้ดูบ้าง ไปได้ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ไปได้ โอเค ตรงนี้ไปได้ ต่อไปเส้นทางที่3มีไหม ก็ออกจากจุดเดิมตรงนี้เนาะ ลองมาเข้าวงเวียนตรงนี้ดูบ้าง นะคะ ตรงนี้ก็มาได้เนาะ นักเรียนลากสวยๆนะคะ ครูลากไม่สวยเลย เดี๋ยวนักเรียนทำสวยๆเนาะ นี่ อันนี้ก็ได้สีฟ้านะคะ ต่อไป จะมีอีกไหม ไปทางไหนคะ ลองคิดดูสิ ตรงนี้ไหมอ่ะ ตรงนี้ไหมคะ ใช่ไหม ลองดูสิ แล้วก็มาวงเวียนตรงนี้ ตึ๊บ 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 โอเค อ้าว น่าจะหมดแล้วนะคะ โอเค หมดแล้ว มีอยู่4เส้นทางเนาะ ที่เราสามารถไปได้นะคะ หมดแล้ว มี4เส้นทางนะคะ นักเรียนก็เขียนตัวเลขลงไปเลย เลข4เนาะ เพราะว่ามีอยู่4เส้นทาง นี่ เส้นทางกลับบ้านของเรียนมีกี่เส้นทาง 4เส้นทางนะคะ ต่อไป และเส้นทางสีใดเป็นสีที่สั้นที่สุด สีอะไรสั้นที่สุด ลองดูสิ สีอะไรสั้นที่สุดคะ สีฟ้าไหมอ่ะ ฟ้า หรือเหลือง ม่วงไม่น่าใช่อ่ะ ม่วงกับเขียวตัดออก เหลือฟ้ากับเหลือง อันไหนสั้นที่สุด เหลืองไหมคะ แต่อันนี้ก็ออกมาไกลเนาะ ฝั่งเหลือง ครูว่าสี ฟ้าน่าจะใกล้ที่สุดนะคะ สีฟ้าเนาะ สีฟ้าใกล้ที่สุด นักเรียนก็ตอบไปค่ะ สีฟ้า นะคะ ใกล้ที่สุด ก็เขียนไปค่ะ ฟ้า สีฟ้ามีคำว่าสีด้วย สีฟ้าเนาะ ต่อไปนักเรียนจะเลือกเส้นทางใดในการกลับบ้านเพราะอะไร เราต้องเลือกเส้นทางสีอะไรคะ สีฟ้าสิเนาะ เพราะว่าสีฟ้ามันใกล้ทำให้เราถึงบ้านได้เร็วใช่ไหมคะ สีฟ้า เพราะเส้นทางใกล้ที่สุด เส้นทางขออนุญาตเขียนเลยนิดนึงนะ ใกล้ ที่สุด ครูเขียนในโปรแกรมอาจจะไม่สวยนะคะ แต่นักเรียนเขียนในสมุด เขียนให้สวยๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีกัน 5 กิจกรรมเนาะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวลองไปทำแล้วก็ทบทวนดูนะคะ วันนี้มี 5 กิจกรรมเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพบกันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์ถัดไปหรือว่ามีชุดกิจกรรมใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ